ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ อยู่ผมจอร์จในช่องจอร์จยอดนักปั่น X.1 ก่อนรับชมคลิปก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกมเกลืออีกแล้วนะครับ Sweet Bonanza นะครับ ผมซื้อที่สามแสนเลย ก็โดนไปหลายแบบ อื้อหือเยอะมากครับช่วงนี้ หัวร้อนด้วยดิวันนี้ คูณสิบนะ มึงโดนนะ คูณสิบนะ คูณสิบ คูณยี่สิบห้านะเพื่อนมึงโดนนะ มีคูณสองมาเพื่อนมึงดู อืม คูณเต็มจอมาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ สามแสนห้าไปดิ จบครับไม้แรกไม้เดียวเหลือคือ โอ้สะใจว่ะ ไม้เดียวจบครับเพื่อนครับ แบบนี้ไม่ได้โตเร็วนะฮะ โอ้โห แล้วผมไปโดนมาหลายเกมมาขอเกมนี้คืนหน่อยเถอะวะ สามแสนห้าครับเพื่อนครับดอกนี้ฮะ โอ้โห แล้วคูณมาอย่างสวยอ่ะ แม่ง โอเคครับเพื่อนครับ รอดแล้วครับ อุ้ย มีคูณสิบสองทำไมคูณมันหนักมันแน่นจังวะ คือคูณลงดีมากอะ แอปเปิล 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 มะละกอกล้วยส้ม แอปเปิล มะละกอกล้วยส้ม สวยครับ หกหมื่น เพื่อนครับ มาดิ แตกมาดิ กำไร โอ้โห เอาคืนครับ หกหมื่นเอ็ด ดอกนี้เหลือกี่ทีเพื่อน เหลืออีกสามหมุน ตัวแมงแตงโม ไอ้ลูกสีฟ้า กล้วย คูณห้ามาแล้ว องุ่น โอเค คูณสิบเพื่อน ดอกนี้แสนออก โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม เลิกครับ เขาเรียกว่าไม้เดียวแตก ไม้เดียวพอ ไม้เดียวเลิก โอเคครับ เราได้กำไรมาที่ สองแสน เราซื้อที่ สามแสน นะครับ เพื่อนๆครับ โอ้ย หกแสนครับ กำไร สามแสน นะ โอเคครับ หกแสนนะ ได้กำไรมาที่ สามแสน เราทุนมาที่ สามแสน นะ เราได้กำไรไปที่ สามแสน นะ โอ้โฮ แต่โคตรมันเลย แตกรอบนี้อะ เลิกดีไหมวะ เอากำไรต่อยอดไหม กำไรเล่นไหม เอากำไรเล่นดิ มาดิ คนจริงอ่ะเพื่อน มาก่อน สี่หมื่น อุ้ย คูณหกคูณห้า สวย ก็คือได้หมุนนะฮะ หวานเจี๊ยบ มึงโดน ไอ้เกลือมึงโดน คือโคตรสะใจเลยอะ แม่งแตก อุ้ย คูณห้ามา คูณหกมา อื้อ หนักแน่ เก้าหมื่นเก้า เพื่อน เกือบแสนนะฮะ แต่สองไม้มา เก้าหมื่นเก้า แสนเจ็ดแล้วเว้ย มีลุ้นเว้ย คูณสี่ ได้ว่ะแม่ง ถ้าแม่งแตกเยอะกว่านี้นะ อุ้ยแม่งแตกแจกดียังอ่ะ แม็กเวทครับ ซื้อที่สามแสนนะ แต่โคตรดีครับ แสนสามครับ ดอกนี้มาได้สามแสนแล้วได้คืนเลยไหมครับที่เหลือกำไร โอ้โห เหลือเก้าหมุนเพื่อน ล่ำซำฮะ บอกเลยว่าล่ำซำครับ กำไรเพิ่ม เอ้ย เอ้ย นึกว่าจะมาให้อีก โอ้ย คูณสิบมาสวยเพื่อนดอกนี้ มาอีกหมื่นห้า เฮ้ย แต่ได้กำไรไม่หนักเหมือนรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วได้หนักมากครับ กำไรครับ เพียงพอแล้วแหละ ผมว่าไม่เล่นต่อแล้ว โอเค ให้มันเพิ่มอีกสามหมื่นครับ เราทุนไปที่สามแสนได้กำไรสามแสนสามนะครับเพื่อนครับ เลิกทันทีเลย ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องด้วย รอดูเกมหน้าผมจะมาเล่นอะไรอีกนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย เต็มคำมึง